สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เช้าวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มือนี้มือโชค มือหมาน มือเฮงนะครับท่านผู้ชม ช่วงบ่ายๆจังไปลุ้นนำกันนะครับอยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับ จะไม่ย้ำให้ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมจะไม่ย้ำให้ เอฟ ซี <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมาเลขธูปสองหกตรงๆนะครับ เลขฝัน เลขฝันสองเจ็ดสองแปดนะครับท่านผู้ชมอ่าตอนเลขธูปเขาสองหกตรงๆ ลงให้ เอฟ ซี ต่องวดแล้วนะครับความฝันอ่าลงให้ต่องวดแล้วนะครับ ธูปกระจุดแล้วนะครับคืนวันพระใหญ่ที่ผ่านมานะครับธูปกระจุดให้แล้วแอบฝันดี ฝันย่ำอยู่ท่านผู้ชม <coughs> เอฟ ซี ก็ถามมานะครับ ฝันย่ำอยู่ท่านผู้ชมฝันดีอยู่เด้นะครับ ฝันว่าจังสี่ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้นะครับ ฝันว่าผู้เฒ่านะครับผมผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้อ่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้นะครับท่านผู้ชมเพิ่นเพิ่นอุ้มเด็กน้อยมานะครับในความฝันผู้เฒ่าอ่าอุ้มเด็กน้อยมาเพิ่นว่าเอาอ่ายื่นเด็กน้อยให้อุ้มเอาสัตว์เพิ่นว่านะครับบ่าวเฒ่าก็อุ้ม อุ้มเอาเด็กน้อย อุ้มเอาเด็กน้อย อืมอุ้ม เอามาอุ้มนะครับ เด็กน้อยยังบ่ใหญ่เด้ท่านผู้ชมนะครับเอามาอุ้ม <coughs> เด็กน้อยเอาเด็กน้อยมาอุ้ม เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยผู้ชายในความฝันพี่น้อง <laughs> เออเด็กน้อยผู้ชายหรือผู้หญิงนี่แหละเออในความฝันยังเด็กยังน้อยๆอยู่ท่านผู้ชมอุ้มเด็กน้อยอ่าผู้เฒ่าเอาไม่ให้อุ้มนะครับท่านผู้ชมเออเด็กน้อยไม่ให้อุ้มนะครับบ่าวเฒ่าก็อุ้มท่านผู้ชม อุ้ม อุ้ม เอามาอุ้มเอานะครับผม อุ้มสักพักพี่น้อง เด็กน้อยขี่พี่น้อง อุ้มบ่าวเฒ่าก็อุ้มสินะครับ อุ้มเด็กน้อยนะครับ ขี่เต็มมือพี่น้องขี่นี่เต็มมือนี่ เต็มมือนี่มิแต่ขี่นะครับขี่อุ้มสิเด็กน้อยขี่แต่ว่าในความฝันนี่คือขี่นี่เต็มมือเออเด็กน้อยขี่นะครับขี่มันก็เลอะมันก็เต็มเลอะอุ้มมือสิเป็นพี่น้องอุ้มเด็กน้อยเออขี่นี่เต็มมือขี่นี่เต็มมือเลยท่านผู้ชม นี่แหละ ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้ อืม ฝันผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้เอาเพิ่นว่าอุ้มเอาเพิ่นว่าฝันย่ำ อืม บ่เป็นเข่าหรอบ่ชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้ท่านผู้ชมนะครับหรือแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะมีตีเพิ่มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> อ่าลงให้เพิ่มนะครับ หาหาผู้มัก นะครับท่านผู้ชม หาผู้มัก อ่า บ่าวเฒ่าจะตีเพิ่มให้ผู้เฒ่าเก้าเด็กอ่า เด็กน้อยหนึ่ง บ่าวเฒ่านำหาบ่ขี่เต็มมือนี่ เก้าหนึ่งห้า หรือเก้าหาหนึ่งบ่ท่านผู้ชมอ่า เก้าหนึ่งห้านี่เนาะอืม หรือเก้าหาหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งบ่พี่น้องหรือเก้าหนึ่งห้านี่แหละจะตีให้เพิ่ม นะครับท่านผู้ชมฝันซ้ำนี่ ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้อุ้มเอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นว่าเอาอุ้มเอาเพิ่นว่า นะครับอุ้มแล้วอุ้มสักพักขี่นี่เต็มมือพี่น้องขี่นี่เต็มมือ เออขี่นี่ เต็มมือไอ้เนี้ย อืม นะครับ เอานะครับจะย้ำให้ได้พี่น้องเด้อนะครับเช้านี้จะย้ำให้ นะครับท่านผู้ชม เช้านี้จะย้ำให้ มื้อวานนะครับบ่าวเฒ่าก็ไปเยี่ยมพ่อเมืองลาวพี่น้องนะครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลอีกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อเช้านี่แม่หมู อ่า แม่หมูมาบอกแล้วแต่เช้านะครับว่าพ่อเพิ่นฝันดีอยู่โรงพยาบาล นะครับฝันว่าปู่ปะขาวไปบอกอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวจังไปฟังนำกันนะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังนำกันนำแม่หมูท่านผู้ชมนี่แหละเดี๋ยวเอิ้นแม่หมูมานะครับว่าพ่อเพิ่นฝัน ฝันคักประสัน โทรมาบอกแต่เช้าเด้พ่อเมืองลาวนะครับ จังไปฟังนำกันได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่าวเฒ่าจะย้ำให้นะพี่น้องนะชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้นะครับที่ลงให้ที่ฝันต่ออ่าต่องวดนะครับ อ่าฝันว่าบ่าวเฒ่าได้ขับรถไปส่งพระ นะครับพระกับเณร นะครับอ่า พระหารูปบ่ อืม เณรสอง ไปส่งพุ่นละขี่ขึ้นไปต้องส่งทั้งปู้แล้วครับพอตะหอดตบตบรถปึ้ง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 นะครับมาถึงแล้ว นะครับบ่าวเฒ่าได้ตีให้แปดสองห้า นะครับแล้วเพิ่นจบเพิ่นอ่าในถุงยามเพิ่นเอาให้เพิ่นว่านี่เป็นค่ารถแต่ว่าเป็นใบไม้แต่ว่ามีตัวเลขเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับอ่าแล้วก็บ่าวเฒ่าตีความฝัน อ่าตีความฝัน เจ็ดห้าศูนย์นำนะพระกับเณรร่วมกันเป็นเจ็ดทะเบียนรถบ่าวเฒ่าห้าห้าห้าศูนย์บ่าวเฒ่าได้เจ็ดห้าศูนย์แต่ว่า บ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดเจ็ดห้าให้บ่าวเฒ่าจะเขียนให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเจ็ดห้า นะครับจะเขียนให้นำ สองตัวนะครับบ่าวเฒ่ามีตัดให้สองห้า สองแปดแปดห้าอันนี้เป็นชุดเน้นกับเจ็ดเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์นี่พี่น้องแล้วก็เจ็ดห้าศูนย์เน้นห้าศูนย์ นะครับมีตัดให้เก้าศูนย์เจ็ดเก้า นะครับเจ็ดศูนย์ นะครับเจ็ดห้าศูนย์มีตัดให้แต่ ห้าศูนย์เดี๋ยวตัดเพิ่มขึ้นเจ็ดห้าพี่น้อง อ่าเขียนให้นำนะเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเอ้าคือบ่เห็นนะครับนี่ครับไม่เขียนให้นำนี่ได้พี่น้องได้อนะครับสรุปนี่แหละเช้านี้นะครับหลักก็จะเพิ่มพี่น้อง เก้า เก้าหนึ่งหาหรือเก้าหาหนึ่งผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเก้า บ่าวเฒ่าน้ำหาเด็กหน่อยน้ำหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง อืมเก้าหนึ่งห้า เอาเก้าหนึ่งห้าท่านผู้ชม เก้าหนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าเก้า เด็กหน่อยหนึ่งบ่าวเฒ่าน้ำหาบันอุ้มขี่เต็มมืออยู่พี่น้อง ขี่เต็มมืออายะอยู่นะครับเด็กน้อย นะครับ เด็กน้อย ในความฝันอาจจะเป็นผู้ชายพี่น้อง นะครับเด็กน้อยเด็กยังหน่อยๆอยู่ผู้เฒ่าคนว่าเอาอุ้มเอาว่าสั่น เอาเด็กน้อยมาให้ เก้า เก้าหนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาอันนี้ เน้นอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ เน้นอยู่ชุดเนี่ย มีเพิ่มเก้าหนึ่งห้านะครับบอตัดให้ดอกพี่น้องสองตัวตัดเอา <laughs> มันจะหลายนะครับถ้าเพิ่มสามตัวให้ได้อท่านผู้ชมเด้อมีเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีเพิ่มให้ อ่า นะครับเลขธูปกับสองสี่เก้า สองสี่เก้ากับเก้าแปดนะครับท่านผู้ชม อ่า มีเพิ่มพี่น้องบ่าวเผาบ่าวเผามีตัดให้ขึ้นเจ็ดหา นะครับเจ็ดหา แล้วก็เพิ่มเก้าหนึ่งหาหรือเก้าหาหนึ่งก็ได้พี่น้องผู้ใดมักหาหนึ่งเก้าหาเก้าหนึ่งตัดเอานะครับมันจะหลาย นะครับ นี่แหละฝันซ้ำนี่ท่านผู้ชมฝันดีอยู่นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องหาได้โชคนำกันนะครับเป็นแนวทางความฝันด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม เอานะครับไปชมไปฟังนำกันเดี๋ยวจะจะพาไปถามหมูนะครับว่าพอเมืองลาวเพิ่นฝัน ฝันว่าปู่ปะขาวมาบอกอยู่โรงพยาบาล นะครับท่านผู้ชมเอามาฟังกัน แม่หมูมาแล้วท่านผู้ชม จังมาฟังนำกัน
โอ้ย
เพิ่นเมื่อเอิ้นตะเศร้าพุ่นละ
แม่หมูละตกใจบ่าวเฒ่า
เออ เอา
โอ้ย
บ่าวเฒ่าก็ตกใจนึกว่าเป็นหยังสะดอกท่านผู้ชมเมื่อเอิ้นตะเศร้า
ที่แรกได้เห็นนั่น เบอร์โทรขาอ่อนเลย
เออ
ว่าโอ้ยตกใจว่าสั่นฟังไปฟังมาโอ้ย
เออ ก็นึกว่า
จะแม่นอันนี้
บ่าวเฒ่าได้ยินแม่หมูบอกว่าพ่อเมืองลาว
จะ
โทรมากกันตกใจนึกว่าเพิ่นเป็นหยังเอา
ตกใจที่แรกตกใจเด้
ไปนั่งในบ้านก่อนพี่น้อง
โอ้
ได้ยินแต่ว่าเอ บ้านนี้ว่าพ่อเพิ่นฝัน
อืม
ฝันดีไงว่าเออใครแน่
ใช่แน่จังซืนขึ้นมาที่แรกขาจนอ่อนเนาะ
เออจึงซืนบ่าวเฒ่าก็ตกใจอ่ะสวัสดียามเช้าแม่หมูเออ
เอออะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยแม่หมูเราตกใจว่าตกใจรีบ ตกใจแห้งจนเว้ายังบ่ถูกเนาะ
พี่น้อง ก่อนแม่หมูจะมานี่แม่หมูโทรมาบอกก่อนบ่าวเฒ่าก็ตกใจว่าพ่อมึงเอ้าเพิ่นเป็นหยังสุดอก
อืม ค่ะ ตกใจ
ได้ยินแต่ว่าเออบัดเพิ่นโทรมาว่าฝันดีจังว่าเออใครเนี่ย
บาดนี่ ได้ยินเสียงเพิ่นพ่อเป็นหยังเป็นหยังล่ะสั่นที่แรกลูกชายเพิ่นโทรมาเด้
บ่
ลูกชายโทรมาว่าแม่หมูว่าสั่น
อืม
พ่ออยากเว้ากับแม่หมูว่าสั่น
อืม
หมูว่าสั่น
อืม
ตกใจ
อืม
ว่าแม่นหยังล่ะเลยวาจั่งสิอุ้ยว่าสั่น
อืม
เอาเว้ากับเพิ่นโลดว่าสั่นว่าพอแต่ได้ยกสายขึ้นเนาะแม่หมูว่าสั่นเออ
เออ
เสียงคือสดใสอยู่บาดนี้
เออ
ว่าอุ้ยพ่อหนูละตกใจเลยวาจั่งสิแม่นหยังล่ะพ่ออุ้ยว่าสั่น
อืม
พ่อซะแม่นฝันดีแม่หมูว่าสั่นว่า
เออ
อืมเอาเอาฝันว่าจังไดล่ะพ่อเลยวาจั่งสิเลยถามเพิ่นเนาะอันโอ้ยพ่อละฝันว่าพ่อไปวัดว่าสั่นไปวัด
อืม อืม
แล้วไปประกาศไปไปกราบไปกราบครูบาวุฒิว่าสั่น
อืม
ไปกราบครูบาวุฒิแล้วบัดนี้อันพ่อละลงมาว่าสั่นลงมากราบปู่ขาวว่าสั่น
อืม อืม
บัดผู้หญิงเป็นผู้หญิงออกมาว่าสั่นผู้หญิงสองคนว่าสั่นออกมาว่าสั่น
อืม อืมอืม
มากราบปู่ขาวว่าสั่นเลยถามเพิ่นเลยถามว่าได้ละบ่ว่าสั่นเพิ่นก็เลยว่าได้แล้วว่าสั่น
อืม อืม
อืมได้ตัวใดล่ะว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
ได้อันห้าห้าหกว่าสั่นเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเลยฝ่าวโทรมาบอก
เพิ่นเลยฟ้าวโทรมาบอก
สาธุ
แม่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอั่นแล้วพ่อยังฝันเห็นเสียมลูกอ่อนอีกดิแม่หมูว่าซั่นว่า
อืม อืม อืม
อันห่านั่นเพิ่นฝันเห็นเสียมลูกอ่อนเนาะ
อืม
ค่ะอันเพิ่นว่าตาเพิ่นก็มักสามศูนย์ สี่ศูนย์อยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องลงดอกซั่นเพิ่นว่ามันสิหลายโต
อืม อืม
เอาโตที่เขาเจ้าบอกนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นลูกศิษย์ปู่ขาวเด้บ่าวเฒ่า
อืม เออห้าห้าหก
อืม ห้าห้าหกว่าซั่น
อ่าเอาพี่น้องแต่ว่าก็ตกใจนะครับเห็นแม่หมูไอ้ที่แรกโทรมาหาแต่เช้าๆว่าพ่อเมืองลาวโทรมาเฮ้อพ่อเพิ่นเป็นหยังน้อยสิดอก
อืม ค่ะ ตกใจ อืม ที่แรกลูกชายเพิ่นเว้าลูกชายเพิ่นเว้าก่อนอุ้ยจนขาอ่อนเนาะแม่นหยังล่ะเอาเว้ากับพ่อเพิ่นโลดซั่นเพิ่นว่า
อ่า อ่าเอามาเบิ่งน้ำกันบาทนี้พี่น้องนะครับผม
อืม
อืม
จังว่าโอ้ยซั่นดอก
อ่าท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะสรุปให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าอันนี้เลขธูปนะครับเลขธูปบ่าวเฒ่างวดที่ผ่านมานะครับเขาสองหกตรงๆนะพี่น้องเนาะความฝันอ่าสองเจ็ดสองแปดโอ้เสียดายความฝันวันที่เราบ่เขานะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้นะครับผมสองสองหกตรงๆแล้วก็ที่บ่าวเฒ่าฝันต่องวดพี่น้องฝันมาได้ขับรถไปส่งพระกับเณรนะครับขึ้นไปทั้งผู้นะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวเฒ่าตีให้แปดสองห้านะครับพระน้ำแปดหรือผู้ใดมักเจ็ดสองห้านะครับอ่าเจ็ดสองห้ากะเตียวนะครับพระกับเณรอ่าเณรสองพระหาบ่าวเฒ่าได้ตีแปดสองห้าพี่น้องนะครับและไปฮอดเพิ่นตบรถเพิ่นมาฮอดแล้วแล้วก็มีเพิ่นเอานะครับใบไม้แต่ว่าเป็นตัวเลขพี่น้องเพิ่นว่าเอาคารถเด้อเจ็ดเก้าศูนย์ตัวเลขเจ็ดเก้าศูนย์ท่านผู้ชมและบ่าวเฒ่าตีนะครับพระกับเณรเป็นเจ็ดทะเบียนรถบ่าวเฒ่าห้าห้าห้าศูนย์นะครับบ่าวเฒ่าก็ได้ตีเพิ่มเจ็ดห้าศูนย์พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มีเพิ่มให้เจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็ฝันมือขึ้นนะครับฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้นะครับอุ้มขี่เต็มมือพี่น้องนี่เก้าหนึ่งหาหรือเก้าหาหนึ่งได้ครับท่านผู้ชมตัดเอาแต่ว่ามักอยู่ก็เลยลงให้นำนะครับบ่าวเฒ่าเน้นเลยพี่น้องสองห้าสองแปดเก้าศูนย์แปดห้าห้าศูนย์นะครับชุดสามตัวก็เน้นนี่ครับแปดสองห้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าผู้ใดมักเจ็ดห้าศูนย์ก็เอาไว้พี่น้องหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อจะหาท่านบอท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เลขธูปอ่าเลขธูปนะครับจุดที่แรกได้เก้าแปดนะครับก็เลยจุดอีกนะครับขอปูจุดอีกสามตัวได้สองสี่เก้านะครับสองสี่เก้ากับเก้าแปดนะครับบ่าวเฒ่าตัดให้กับสองสี่สองเก้าสี่เก้าแล้วก็เก้าแปดกันสี่หกกับหกแปดนำท่านผู้ชมนะครับเอ่ออายุบ่าวเฒ่าสี่สิบหกย่างสี่สิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อบ้านเลขที่สี่สิบแปดทับสี่ ไอ เอฟ ซี ถามเอานี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอบ่าวเฒ่ามีเพิ่มคือเก้าหนึ่งห้าแล้วก็ตัดเจ็ดหาให้น้ำชุดนี่บ่ได้ตัดให้เจ็ดหาตัดให้น้ำด้วยพี่น้องเด้ออ่าฐานเน้นๆคือสองห้า สองแปด เก้าศูนย์ แปดห้าแล้วก็ห้าศูนย์อ่าเน้นซ้ำนี่เลขทูบสองสี่เก้านับกับเก้าแปดนะครับผมอ่าเอาพ่อเมืองลาวท่านผู้ชมนี่พ่อเมืองลาวนะครับย้ำให้ เอฟ ซี นำนอนโรงพยาบาลฝันว่าปูปะขาวโอ้ฝันปูปะขาวไปบอกฮอดโรงพยาบาลเนาะเออนะครับห้าห้าหกพี่น้องห้าหกกับห้าห้าพอเมืองลาวหางวดแล้วที่พี่น้องนะครับผมแล้วก็เลขที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดนี่ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าสี่นี่นะครับแต่ว่าถ้าเขาเขาตั้งแต่ต่องวดที่พี่น้องที่พ่อเพิ่นให้นะครับย้ำให้ เอฟ ซี นำเขาหางวดแล้วเจ็ดเก้าสี่ เก้าสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่นะแปดเจ็ด แปดสาม หนึ่งเก้าอันนี้ฝันพ่อเมืองลาวท่านผู้ชมนี่พ่อเพิ่นฝันโทรมาบอกแต่เช้านะครับห้าห้าหกเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อหาได้โชคนำพ่อเพิ่นอีกละกะอ่าอันนี้เลขที่ไหวปูนะครับมือไปไหวผลไม้ปูจุดธูปปูปลาขาวต้นโพใหญ่นะครับสามเจ็ดสองพี่น้องสองเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม สองเจ็ดสองได้พี่น้องเด้อเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับจังว่าแม่หมูโทรมาเบาเท่าก็ตกใจนึกว่าพ่อเพิ่นเป็นหยัง
จังว่า
เออ
เป็นจังบุญเนาะให้ปู่นำรับสมรับสาเพิ่นเนาะให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าเนาะค่ะ
เออเป็นจังบุญให้พ่อสวง เออ ให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้านะพี่น้องเนาะให้พ่อเพิ่นหายก็จะพาไปเยี่ยมพ่อเพิ่นอีกกี่ล่ะพี่น้องนะครับมื้อวานกับไปพ่อเพิ่นกับเอ่ออาการบ่ดีปานไหน
จ้ะ จ้ะ
นะครับก็เลยคุยกับพ่อบ่โดนเพราะว่าฝากให้พ่อเพิ่นพักผ่อน
แต่ว่าถามเพิ่นอยู่ว่าเป็นจังไดพ่อเพิ่นว่าพ่อยังเจ็บท้องอยู่ซั่นเพราะว่าเขาให้งดน้ำอดอดอาหารก็สิเช็คเบิ่งก็จะได้รู้โรคเพิ่นว่า
เออ เจ็บท้องอยู่ติ อืม อืม
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็มีเพิ่มคือเก้าหนึ่งหาได้พี่น้องได้หลักกตัดเจ็ดหาให้เพราะว่าฝันย่ำเมื่อคืนนี้ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเด็กหน่อยมาให้อุ้มท่านผู้ชมขี่เต็มมืออยู่เอานะครับท่านผู้ชมให้โชคให้มาได้พี่น้องเจลอตเตอรี่มาไป
จ้ะ เจลตียังบ่มา
อ่าเจลอตเตอรี่ท่านมาพี่น้องลอตเตอรี่เพิ่นเหลือหลายอ่านะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้มานมื้อนี้ครับผมให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆนะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ